อัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด ผ่อน หกพันหกร้อย ครับพี่ๆฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ คันนี้ราคาดีมาก และที่สำคัญสีพิเศษด้วย ใครที่อยากได้อัลติสไปใช้งานอยู่อยากผ่อนสบายๆนะครับ มาดูคันนี้ได้เลย รถเพิ่งเข้ามายังปรับสภาพไม่เสร็จนะ มาดูกันก่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ไมล์แสนหกคันนี้นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ราคาค่าตัวนะครับ กับ rate ผ่อนอยู่ที่ หกพันหกร้อย คันนี้มีปรับสภาพอย่างเดียวก็คือตัวเบาะผู้โดยสารตอนหลังแค่นั้นเองนะครับ คันนี้ไม่มีต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวไปล้างสีขัดเคลือบสีสปาภายในให้อีกรอบนึง สวยงามแน่นอน รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้าง โครงสร้างทั้งหมดสวยแค่ไหนนะครับ พี่ๆ เข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮ่องเต้ Camry นะครับพี่ๆวันนี้นะผมขอนอกใจ Camry หน่อยนะครับ พามาดูอัลติสหน่อยรถเพิ่งเข้ามาวันนี้สีพิเศษสี Navy Blue สวยมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะนอกจากสีแล้วนะครับ ราคายังน่าสนใจอีกนะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบแปด ราคาค่าตัวเนี่ย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย นะครับ ผ่อนใน rate หกพัน ได้รถ Altis ไปใช้งานฝากไว้พิจารณาด้วยรถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพเดี๋ยวพาดู body รอบคันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเผื่อถูกอกถูกใจนะครับ ก็ติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย แปะเบอร์ไว้ให้แล้ว หรือจะเป็นการ add ไลน์มาก็ได้นะ ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าหก สามหกสองห้า นะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย คันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ติดจองนะครับ ทะเบียน หนึ่งสามแปดสาม นะ ติดต่อมาหาเต้แจ้งเลขทะเบียนได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวพาดู body รอบคันสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียด detail กันนะฮะทั้งหมดเลยทั้งฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างรถด้วยนะครับ ว่าเดิมแค่ไหนสวยแค่ไหนนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างเดิมแล้ว part เดิมด้วยไหมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในคลิปนี้เลยนะครับอ่ะมาเลยนะครับ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด สี Navy Blue นะครับ ราคาค่าตัวเนี่ย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โล ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน หกพันหกร้อย นะครับ มาดูกันเลยด้านหน้าได้อะไรบ้าง ไฟหน้าเนี่ยจะมาเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ พร้อมไฟ Daylight สวยๆ แล้วก็เส้นโครเมียมที่กระจังด้านหน้า หนึ่งเส้นถ้วนนะครับ แบบนี้เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็น New Altis นั่นเองนะครับ ราคาน่าสนใจมากเลยนะ พอๆกับ Vios เลยนะครับ พอๆกับ Vios ปี สิบเก้า เลย ใครที่อยากได้ในเรื่องสมรรถนะนะครับ ใน rate ราคา Vios เนี่ย ผมบอกเลยว่า Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G คันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ กระจกมองข้างได้มาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อกันหน่อยดีกว่านะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นแบบสีดำปัดหน้าเงา ดิสเบรกหน้าหลังให้มาครบแล้ว แล้วก็ ตัว Airbag ถุงลมเนี่ยมีถึงเจ็ดลูกเลยระบบ เอ บี เอส ก็มีมาให้เรื่องของความปลอดภัยสบายใจได้นะครับ คันนี้ยางรัดมาเป็นดันลอป ปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวปรับสภาพสักสองวันคันนี้ พร้อมส่งมอบทันที นะครับอ่ะ ตัวโช้คอัพสปริงเดิมนะครับ ทุกอย่างโครงสร้างด้านในพี่ๆดูรอยแต้มได้เลย เดิมๆแบบนี้แล้วก็ รอย คิว ซี โรงงานนะครับ ที่ mark มาเขียวๆพี่ๆน่าจะเห็นนะครับ ยังอยู่ โครงสร้างเดิมแน่นอน แบต วี วี ที ไอ ด้านข้างแก้มซ้ายและขวามีมาครบนะครับ มาดู part กันหน่อยดีกว่านะครับ กระจกหน้านะครับ อันนี้ก็เป็น part จาก โรงงานของเขานะครับ เอ จี ซี ตรงนี้นะครับ เป็นกระจก part เกรด ป้ายแดง ส่วนด้านข้างก็เป็น เอ จี ซี Toyota นะครับ ตรงนี้ครบเลยรอบคันสวยๆมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ เป็นเส้นโครเมียมตัดที่มือเปิดแบบนี้ อ่าผิวพรรณก็สวยงามนะครับ fitment ตัวรถต่างๆนะครับ ตัวซอกประตูแก้มด้านหน้ารวมถึงฝากระโปรงหน้า fitment แนบชิดสนิทกัน สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในกันต่อเลยดีกว่านะครับแอบให้เห็นภายในนิดนึงนะภายในก็เป็นสีเบจนะครับตามสไตล์ตัวปี สิบแปด แล้วก็สะอาดมาก ฟังก์ชันการใช้งานมีอะไรบ้างรอสักครู่หนึ่งขออนุญาตไล่โครงสร้างด้านนอกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในอีกรอบหนึ่ง หัวน็อตแก้มไม่มีแกะนะครับ แล้วก็ผิวพรรณนะครับ สวยบันไดทางขึ้นลงเนี่ยริ้วรอยไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็เพจเดิมนะครับรถผลิตปี สิบแปด ตัวหัวน็อตฝั่งเสาบี ใสๆนะครับ ตัวกลอนประตู อ่าดูได้เลยนะครับ ไม่มีรอยประแจขันไข หัวน็อตฝั่งเสาบีด้านในก็สวยเหมือนกัน มาดูสปอตด้วย สปอตคม สปอตชัด สปอตสวยแบบนี้ รถไม่มีตีลังกามาแน่นอน นะครับ ผมรับประกันให้นะในส่วนโครงสร้างนะครับ ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาระบุอยู่ในหน้าสัญญาชัดเจน สบายใจได้นะครับซื้อรถกับเต้ แผงประตูเนี่ยก็จะดีไซน์มาเป็นสีดำเป็นหลักนะครับ ตัดด้วยสีเบจก็สอดคล้องกับดีไซน์ภายในสวยๆแบบนี้ ด้านหลังเนี่ยอาจจะเห็นว่าไม่มีเบาะนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไปคันนี้รถเพิ่งเข้ามา แล้วก็ กำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพ คันนี้หลักๆ มีเก็บงานแค่ตัวเบาะผู้โดยสารตอนหลังแค่นั้นเองนะครับ เพื่อความสวยงามนะฮะมันอาจจะมีร่องรอยเลอะมาบ้างก็ถอดไปทำความสะอาดให้นะครับ ข้อดีของการที่แกะออกมาแล้ว เดี๋ยวผมให้พี่ดูนะ โครงสร้างหลักของตัวรถ รอยแต้มซิลิโคนรอยปาดอยู่ชัดเจนแบบนี้จะสังเกตเห็นได้ว่ารถไม่มีการทำสีมานะครับ มันเป็นสีเดิมเลยแบบนี้นะครับ สบายใจได้ไหนๆก็แกะเบาะแบบนี้แล้ว นานๆทีจะได้เห็นโครงสร้างด้านในแบบนี้นะครับพี่ๆนะอ่ะฝากเอาไว้ด้วย มาดูฝั่งเสาบีกันต่อ ฝั่งเสาบี หัวน็อตสวยๆแบบนี้นะครับบันไดทางขึ้นลงด้านหลังพี่ๆดูนะ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ดูไม่ได้แหละนะครับสำคัญมาก รอยคีบ robot นะฮะตรงนี้ อ่าจะทิ้งรอยไว้แบบนี้นะครับ เป็น robot ของทาง โรงงานโตโยต้าเขานะครับ เป็น process ของทางโตโยต้าที่ต้องคีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสี ตรงนี้ก็เลยจะทิ้งรอยไว้ไม่ติดสีนะครับ ตัวกร ประตูไม่มีแกะ สวยๆอ่ะถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวล้อหลังกันหน่อย ดิสเบรกอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ได้มาสี่ล้อเรียบร้อย แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับ ดูรอยแต้มรอยปาดได้เลย อยู่ครบชัดเจน ติดอย่างเดียวนะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดล้างสีเฉยๆนะครับคันนี้ก็ประมาณสักสองวันนะคันนี้น่าจะพร้อมส่งมอบใครที่สนใจติดต่อเข้ามาจองก่อนได้นะครับเบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้วฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะครับกับราคาค่าตัว สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะราคาดีมากเลยนะครับราคาพอๆกับ Vios เลยแต่ว่าได้ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ไปใช้งานนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับคันนี้ไฟท้ายก็ได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แล้วนะครับแล้วก็ตัวแบตที่เป็น Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G อยู่ครบเลยนะครับโลโก้ Toyota ชัดเจนแล้วก็ดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยจะตัดด้วยเส้นโครเมียมตรงกลางแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้พี่ดูนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างด้านหลังกันด้วย นะครับผมอ่ะ ฝาท้ายนะครับหัวน็อตสวยใสเลยไร้ริ้วรอยนะครับแล้วก็ตัวซิลิโคนเนี่ยแบนๆแน่นๆนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับฝาแท้ฝาเดิม ต่อมานะครับสิ่งที่ต้องดูเลยนะครับพี่ๆถัดมาดูที่รางน้ำด้านล่างตรงนี้ นะฮะรางน้ำจะมีรอยเชื่อมรอย spot อยู่นะครับจาก robot เป็นการผลิตจากตัวเครื่องจักร robot นะฮะตรงนี้ก็จะรอยค่อนข้างเนียนสำหรับพี่ๆท่านใดที่ดูไม่เป็นนะก็ดูด้านซ้ายก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มาดูด้านขวา มันจะเหมือนกันเลยนะครับมันจะเหมือนกันเลย แบบนี้นะครับแล้วก็ part เดิมนะไฟท้ายจากโรงงานไทโคอิโตะนะครับทั้งสองข้างซ้ายขวา แบบนี้ไฟท้ายเดิม คาน ด้านใน สวยใสแบบนี้เลยนะครับผมมาดูตัวช่อง ยางอะไหล่ด้านล่างนิดนึงนะครับยางอะไหล่ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบรอยแต้มรอยปาดสีเปลือกไข่แบบนี้ ชัดเจนนะฮะโครงสร้างเดิมแน่นอน ประมาณนี้สำหรับโครงสร้างด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับไปดูภายในกันดีกว่าว่า มีอะไรให้ใช้งานบ้างแล้วก็น่านั่งหรือว่าสะอาดแค่ไหนนะครับ ภายในเนี่ยพี่ๆจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจอย่างที่ผมแจ้งนะครับแล้วก็มีการเดินด้ายมาเป็นแบบสีขาวนะฮะตัวหัวหมอนด้านหลังเนี่ยสามใบสามารถถอดได้ นะครับเพดานด้านบนก็สะอาดไร้รอยเจิมสวยๆนะครับด้านหลังผมอาจจะไม่ได้ขึ้นไปนะเพราะว่าเบาะไม่มีนะครับฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังเนี่ยก็จะมี ยู เอส บี มาให้สองตำแหน่งเป๋าจิงโจ้มีมาหนึ่งตำแหน่งแบบนี้นะครับ ก็ฝากอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับ Altis เนี่ยผมมีในสต็อกมากกว่าเจ็ดสิบคันพี่ๆถ้าไม่ถูกใจคันนี้หรือว่ามีสเปคในใจแบบไหนติดต่อโทรเข้ามาหาเต้ได้นะครับผมมีให้ทุกแบบนะครับ มาต่อกันนะครับสำหรับคนขับฝั่งประตูตรงนี้ กระจกจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับสี่บานออโต้คนขับ มือเปิดประตูตรงนี้จะตกแต่งมาเป็นโครเมียมนะครับปุ่ม Engine Start มีมาเรียบร้อยกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะครับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้า เดี๋ยวขึ้นมาบนตัวรถนิดนึงดีกว่า พี่จะได้รู้ด้วยว่ามีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานบ้างนะครับสำหรับคันนี้ก็เลขไมล์อย่างที่ผมแจ้งเลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นโลสำหรับคันนี้ นะครับ ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแสงสีฟ้าฟ้านะครับ เป็นแสงสีฟ้าฟ้า ตัวพวงมาลัยเนี่ยดีไซน์มาเป็นแบบสามก้าน มีฟังก์ชันการเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุผ่านพวงมาลัยได้นะครับ traction control อยู่ตรงนี้นะ อ่า traction control ตัววิทยุเนี่ยก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เสียบได้ มีแอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับสำหรับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G Power Outlet ด้านล่าง แล้วก็คันนี้เกียร์อัตโนมัติฐานเกียร์เป็นสีดำแบบ Piano Black เบรกมือแบบก้านยกนะครับ ที่พักแขนมีมาให้ ภาพรวมก็คือรถยังปรับสภาพไม่เสร็จ แต่ก็สวยงามน่าใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากปรับสภาพเสร็จผมบอกเลยว่าสวยกว่านี้แน่นอน ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้ผ่อน หกพันหกร้อย ตลอดอายุสัญญานะครับ ราคาเนี่ยดีมากๆเลย ผมขาย ผมขาย Vios ไปนะ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี สิบเก้า นะ ไมล์หลักหมื่นราคาเท่านี้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน พี่ๆ ได้ Altis ไปใช้งานนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับ ช่วงลงช่วงล่าง firm กว่า เดินทางไกลดีกว่า นะครับ เรทผ่อนเท่ากัน ราคาเท่ากัน อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้าแป๊บนึงนะครับ มาดูหน้าตาห้องเครื่องแล้วก็โครงสร้างด้านหน้ากันหน่อยนะครับผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่อง เดิน smooth เดินนิ่งเลยนะครับ สะอาดใสปิ๊ง แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าฝาเดิม สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบ รูพรมต่างๆนะครับ จากลานผลิตคมทุกเม็ดนะฮะคมทุกเม็ดเลย แผ่นกันความร้อนยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ด้านหน้า หัวน็อตไม่มีขันไขนะครับ ด้านบนด้านล่าง ซอกด้านใน เบ้าโช้ครอยแต้ม คิว ซี ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ หัวน็อตแก้ม คานหน้าซ้าย รวมถึงคานหม้อน้ำด้านหน้านะครับ คานหม้อน้ำ แล้วก็คานหน้าด้านขวา ระบบ เอ บี เอส ต่างๆ แล้วก็ตัวเบ้าโช้คสวยนะครับ สวยเลย นะครับ ปั๊มโตโยต้าที่ฝากระโปรงด้านหน้าอยู่ชัดเจนนะครับนะใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นานๆจะมีเข้ามาทีสำหรับสี Navy Blue นะครับ ส่วนใหญ่มาก็ล็อตหนึ่งมีหลุดมาคันหนึ่งแล้วก็ติดจองไปตลอดนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สิบแปด สี Navy Blue นะครับ ไมล์แสนหกราคาค่าตัวเนี่ย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกพันหกร้อย ใครสนใจติดต่อหาเต้เบอร์ด้านล่างด่วนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ